สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ Sticker and Install ลงสีพร้อมแปะสติกเกอร์กับ Mini4wd Penguin Racer นะฮะ ITEM 95570 วันนี้จะมาแปลกหน่อยตรงนี้ว่าตัว body เนี่ยมีการติดสติกเกอร์ไปหน่อยแล้วก็พอดีผม ไปขุดเจอมาแล้วมันยังแปะไม่ครบทีนี้ก็เลยจะมาแปะให้ครบเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวโช้คสีฟ้าเป็นสีตัวโช้คสีเงินเป็นสีทาซึ่งก่อนหน้านี้ใช้สี enamel สีฟ้านะฮะทามิยาแต่ผมทิ้งไปแล้ว เขาใช้ตัวนี้แทนได้นะเซตทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันมีข้อดีตรงนี้ว่าอยู่ในขวดไม่ต้องสลับขวดไม่ต้องกลับขวดไปมาเพราะว่าสียังมีไม่แข็งตัวนะฮะแต่ถ้าอยู่อากาศด้านนอกจะแข็งตัว โอเคสติกเกอร์ก็แปะไปหน่อยแล้วจริงๆตรงนี้มันต้องพ่นสีน้ำเงินนะแต่ว่าติดสติกเกอร์ตรงนี้ไปแล้วเลยไม่อยากแกะออกเพราะถ้าแกะออกด้านนี้จะยับนะฮะ สีน้ำเงินที่ใช้ ตัวนี้จะใช้ X4 ซึ่งผมไม่มีก็เป็นสีตัวนี้ก็ได้ทามิยานะฮะ metallic blue ก็ได้เหมือนกันโอเคนะส่วนทำสีเราไม่ต้องไปนี่แล้วเพราะว่ามันทำสีในจุดสำคัญสำคัญไปแล้วทีนี้เราก็จะมาแปะสติกเกอร์กันเลยดีกว่านะฮะ ขอเปิดไปหน้าสติกเกอร์นะฮะ หาอะไรมาทานิดนึง มาดูกัน ตัวนี้นะฮะสิ่งที่แปะไปเรียบร้อยแล้วคือเบอร์ X13 X13 คือตัวนี้ก็คือส่วนสีฟ้าตรงนี้แล้วก็ X10 ก็คือส่วนตรงนี้ นะ แล้วก็ ตัว X14 ก็คือเป็นส่วน ด้านคนขับตรงนี้นะ นี่คือ X14 แล้วก็ มีส่วนไหน5เบอร์5ติดตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาแปะส่วนที่เหลือนั่นก็คือเบอร์12นะฮะ ไม่ใช่เบอร์2นะ เบอร์2แปะตรงไหนเบอร์2ก็จะแปะส่วนด้านเรียบตรงนี้นะฮะ เป็นเบอร์2นะ แล้วก็นี่คือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็จะแปะ ตรงกันข้ามกับเบอร์สอง นี้ แล้วก็ในส่วนของเบอร์สี่ เบอร์สี่จะอยู่ด้านนี้ โดยการแปะของมันจะอยู่ที่ริมขอบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เบอร์เก้า เบอร์เก้าจะเป็นสีชมพูหลบใน แบบนี้ ครับ แบบนี้นะ โอเคแล้วก็ส่วนเบอร์12 12จะอยู่ กึ่งระหว่างตัว 14นี่นะ ก็ลากยาวไปเลยนะฮะ แบบนี้ นะ โอเค ต่อมา เบอร์ เอาเบอร์3ก่อนละกันเบอร์3นะฮะ เบอร์3ก็จะแปะคู่ตรงข้าม แบบนี้ แล้วก็เบอร์ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์8นะฮะเบอร์8แล้วก็ส่วนเบอร์11นะครับ11ก็จะแปะ นี้นะ นับ จะให้ชิดเลยก็คือชิดมุมนะเฉพาะเบอร์11นะ ชิดมุม ก็ไล่ยาวไว้มันจะพอดีกับด้านตรงข้าม โอเค เรียบร้อย ตัวเพนกวิน ตรงกลางก็ แปะชิดมุมเลยนะฮะเพราะว่ามันจะมีมุมชิดอยู่ อันนี้เบอร์7เบอร์7ก็จะเป็นการ แปะ ชิดขอบมุม ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย มันจะเหลื่อมระหว่างตรงนี้ เหลื่อมประมาณตรงนี้ แล้วก็ไล่ไป มันจะเหลื่อม หัวมุมประมาณนี้เดียวเห็นไหม เหลื่อมหัวมุมนิดเดียว มันจะพอดีกับด้านหน้า โอเค ชิ้นสุดท้ายเป็น ปีก ครับ แปะหน้าลงไปเลยฮะ หน้าไป โอเคเรียบร้อยหวังว่าจะถูกใจกันนะครับส่วนใครที่อยากได้รถที่นอกเหนือจากในคลิปสามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ